ถ้าคนนั่งดูหนังข้างๆ ไม่ใช่คน คุณจะทำอย่างไร ย้อนกลับไปปี 2532 ที่คำชะโนด มีรถหนังเร่ถูกจ้างให้ไปฉายหนังกลางป่าลึก ด้วยข้อแม้ว่าต้องฉายให้จบก่อนตี 4 และห้ามหันหลังกลับไปมอง คนฉายหนังเล่าว่า พอดึกสงัด มีคนเป็นพันเดินออกมาจากป่า นั่งดูหนังเงียบกริบ ไม่มีใครหัวเราะ ไม่มีใครคุย หน้าตานิ่งเฉย ราวกับหุ่นปั้น พอถึงตี 4 ทุกคนก็หายวับไปกับความมืด ทิ้งไว้แค่ความว่างเปล่า เรื่องนี้เตือนให้รู้ว่า โลกที่เรามองไม่เห็น อาจอยู่ใกล้ตัวเราแค่นิดเดียว อย่าประมาทและจงให้เกียรติทุกสถานที่ และถ้าคุณชอบเรื่องราวตำนานของคำชะโนด เข้าไปฟังคลิปเต็มได้ด้านล่างนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ลงคลิปใหม่ทุกวันนะคะ